มาไงอะ
มาไงนั่นอ่ะ
มาได้เด็ก
เฮียเทสัสโอ้ my god
เออ
เฮ้ยมีคนอยู่กับผม
มีคนอยู่กับทุกคนแล้วก็ไม่มีปืนด้วย
คือผมมีปืนนะนี่ เฮ้ยผมได้เกาะ
ฉันไม่มีปืนโอ้ให้ตายเถอะ
ฉันไม่มีปืน
ทูรี่คิด เก็บปืนแป๊บ
มีเอลซามาบอกให้หน่อย
โอเคฉันมีปืนละฉันมีปืนละโอเค พวกแกจะต้องเสียน้ำตาให้กับปืนฉัน และสัตว์หน้าแกปืนฉันโหดมาก
ไม่พี่
มาแล้วว่ะมาดิวะ
รอผมแป๊บนึงว่ะ กำลัง
พอมีเสียงแล้วงงว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ ตัวในบ้านเจ็บตัวตรงกลางโดดเอ้ยออกที่ฐานทัพมันระเบิดนี่หว่าเป็นรูเลย
อ๋อมันทะลุไปทางนี้ใช่ป่ะพี่
เฮ้ยมันเข้าไปนู่นเลย มันเข้าเอาหาระเบิด พี่มันอยู่ข้างใน
เฮ้ยมัน งัดของเอามัน
ไปไงวะเนี่ย
ล้มหนึ่งครับ
ไม่มีที่หนึ่งตรงนี้
มันอยู่บนหัวครับ
มันอยู่ข้างใต้ด้วยว่ะ
ผมบอกมีเซลล์เลยไหม
มันอยู่ข้างใต้เหรอ
อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้
ใต้ลงมาแล้วไม่เจออะ
ประจวบ แล้วประจวบแล้ว
ประจวบคีรีขันธ์แหละ
ใช่ หัวหินแล้วตอนนี้
โอ้ตัวปลอม
เยอะ
ไหนวะ แหวอีท
พี่แทนผมมีโบะม่วงให้
ล่วงครับ
สวย
เฮ้ยฉันได้ว่ะแกตัวนี้
พี่แทนเอาโบะม่วงไหม
เอาครับ
หมดแล้วเหรอ
มีอีก
มีมีตรงไหน
นี่เพิ่งมา
โอเค
ถือมาได้ป่ะมะม่วงอ่ะ
กำลังไป
ถือมาได้ป่ะบอสถือมาได้ป่ะ มันคือไฟต่อเนื่องว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วน่ะ
มันไม่มันบินโอ้โหมันยิงระเบิดใส่ด้วย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ตัวสองโดนไป70พี่
บินยัง ตัวที่สองบินยัง
บินทางขวานู่นพี่ไกล
ไม่รู้
บินไปแล้วเหรอ
จัดเลย บินไปฝั่งนู่น
บินไปแล้วบินไปแล้ว
โอ้ my god ขโบหน่อย
อ่ะพี่โบะม่วง ใครมีไซลิงไหมพี่
มีสองอันเดี๋ยวให้อันหนึ่ง
มีสองอัน
ไปเราบินไปฆ่ามันดีกว่าบินตามมัน เนื้อผ่ำล็อกละครับไม่แน่ใจผมยังไม่ได้อ่านต้นแผ่นเลย
ชิงงงแมปจัง
ทางนี้เลยครับมันบินมาแล้วครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหนพี่มังกรอ่ะ
ใส่พร้อมกันเลย
มีนี่ให้
Optics here. Mid-range.
Mastiff here.
เฮ้ยมันอยู่พี่อยู่พี่
มันยู่นี้อย่างนั้นเหรอ ดีครับแล้วนะเว้ย เอาระเบิดไป
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยมีอีกตัว
แตกครับ
สวยครับ ถ้ามันโดนระเบิดผมมันเดินช้าปะ
ช้ามันจะสโลว์ถ้าเป็นอาร์คสตาร์นะ อันอื่นไม่
skill Q ผมว่าก็น่าจะ slow นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน skill Q ของตัวนั้นนะ
Recharging my shield.
อาจจะ
เออเมื่อกี้มันเออว่ะ
สวัสดีครับมาแรงผู้
ที่กด Q ใช่ไหม
มันเดินหน่อยๆอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวผมไปแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เสียโอกับผม
เฮ้ยมีคนมา
ล่วงตัวหนึ่งครับ
โอ้ยไป
โอ้ยโดนไฟโอ้ยแรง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 เอาเรื่องแรงแรงแรงโอ้ย
โอ้ยข้างหลังพี่
ไปขวาไปขวา
ล่วงอีกหนึ่งครับ
เจ็บสวย
สวยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยแม็กทอง
Mag here. Level 4.
แม็กทองว่ะแก เอาเปล่าแม็กทองไอ้นี่ล่ะ
Recharging my shield.
เอาไปทำไมอ่ะ
แม็กทองไงของใหม่อ่ะ มัน reload กระสุนให้เองด้วยนะเว้ยรู้เปล่า
ฮะ
ใช่เวลาเองเก็บปืนใส่หลังสักประมาณ5 วิมั้งมันจะ reload กระสุนให้เองไม่มีกระสุนโวลแล้วอะแบ่งโวลหน่อยดิบอสมีปะ
คล้ายๆ ผมให้60
โอเค60พอ
เหลือ75
แม็กทองอีกแล้วอะแม็กทองทนาย
Here. Skull piercer.
โอ้ เฮ้
ยังไม่ได้เล่นเลยครับให้กล้าเล่นก่อนเดี๋ยวผมค่อยเล่นทีหลังพอกล้าแวะกล้ามาเล่นแป๊บหนึ่งไม่ได้เล่นนานก็เลยแบบให้กล้า
เก็บ เยอะๆแล้วกันนะ
พี่ผมให้สีลูกนะ
เล่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยเราเล่นทั้งวันอยู่แล้วไงเดี๋ยวเราค่อยตามไปเล่นทีหลัง
<laughs> ข้างหลังพี่
อะไร
ระเบิดระเบิด
เนตเหรอ
เอาวะ
เราเป็นพี่นะครับต้องเสียสละ เป็นไงเท่ไหมผมเท่ไหม
อ้าวบ้านนี้หายไปแล้วจริงๆด้วย
ตรงนี้คือโล่งเลยถ้าเดินตรงนี้ก็โดนยิงหน้าบูหน้าบี้มาแหละ
มันเอาบ้านออกไปไหนวะเนี่ย
โดนระเบิดเหรอ
นั่นน่ะสิ
หาย
พี่วิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งหาคนสิครับ
Listen, I'm getting in on some enemies here.
เราเล่นเกมยิงนะครับน็อกก้าแล้วก็ต้องหายิงคนนะครับ
ไม่
เราไม่เล่น Minecraft นะจะไปยืนตีหินก็ไม่ใช่เรื่อง
ไม่
ไม่จริง ไม่ถูกต้อง
เรากำลังอยู่ในยุคของ ที่เพื่อนเขาเป็น
มีคน
เขาอะชอบระเบิดมากแล้วทีนี้
ตรงกู
Let's go this way.
เขาอะ โดนระเบิดจากแรงอานุภาพทำให้ เพื่อนเขาได้
ลงหนึ่งครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แตกครับหมายถึงกูเลยแตก
การรักษา การรักษาที่ดี
เจ็บมากครับ
แล้วทีนี้ก็แบบ
ครับ
ล่วงครับ
นั่นแหละ
I'm healing I'm healing
ใครเหรอระเบิดใครพี่
ระเบิดเราเอง
น่าจะของกล้าแหละ
เชี่ยผมปาแต่ระเบิดพอละ มีระเบิดให้ผมเล่นไหม
ผมให้อีก2ลูกพี่ นี่
เฮีย
ว้าว
ปาอย่างมันเลยเมื่อกี้ผมปารัวๆเลย
ว้าว that's crazy หุย
นี่อีกลูกหนึ่งพี่
ไอเชีย repeater ทองเล่นเปล่า
เชี่ยพี่
กล้องเหรอพี่
repeater ทอง
ของ
คือ24ใช่ไหม
ใช่24 repeater ทองยาลู
ว่าผม เล่น เฮีย
โหดไหมโหดไหม โอ้ยแม็กทองโอ้ my god นี่คือเหลือท้ายปืนสีทองนี่คือครบแล้วเนี่ยของทองอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้มันมีของทองทุกอย่างแล้ว ยกเว้นท้าย
สายทองไม่ดีดเลย
ท้ายทองน่าจะมาตอนน่าจะสับปืนไวไงสับปืนไวดีดน้อยน่าจะมาตอน season 9
ก็ดี
Hello people where are you
Leaving my signature behind so everyone knows I'm really cool.
Hello people
Might be something good this way.
เฮ้ยมีคนขึ้นมาพี่
ข้างล่าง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 
Reckon we should go here.
คนเหรอครับพี่
ใช่ใช่
I'm coming.
มา
แล้วไปแล้วโอ้ยขวาอีกตัว วางแป๊บข้างหลังก็มีนะตรงนู้นมาตรงนี้
เจ็บครับ อยู่นี่ครับ โอ้ยกระสุนหมดแล้วครับ
พี่ฝั่งข้ามอีก
ล้มครับแต่ผมกระสุนหมดแล้วครับ
เยี่ยหลังเข้าพี่
ฮิวก่อนที่ข้างหน้าข้างหน้าไปเอาตัวข้างหน้าก่อน
หลังน้องหนึ่ง ทำหลังวะเนี่ย
สวยครับเดี๋ยวยิงตัวข้างหน้าก่อนก็กระสุนหมดแล้ว
เพื่อนมันเปล่า
อยู่บนหัวกูตัวหนึ่ง
อ้าวนอกเฉย มีอีกเหรอ
โอ้ยมึงหากระสุนปืนก่อนกระสุนปืนหมด ไม่มีกระสุนเล่นแล้วครับ
70 พี่ตัวนี้
Closer to winning.
โอ้ยบนหัวผมมา
ไม่มีกระสุนแล้วครับ
ผมกำลังหนี เอาสุดเลยพี่แทน พี่เหรอ
ขอ energy หน่อยครับ
ผมมีให้ ต่อไป120ตรงนี้พี่
โอ้ย ตรงไหนครับ
มีนั่นแหละ มีด้านซ้ายที่
กล้าฝั่งมึงมีคนไหมหรือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลย
เยอะจัดจัด
มีขวานี้แล้วก็บนซ้ายด้วยพี่
บนหัวผมก็มีพี่
สองที่เลย
โอเคครับงั้นเอามันหัวน้องก่อนนะครับล่อมันเลยครับไปดิ
ตรงนี้ก็มีพี่
ระเบิด
ข้างหลังมาพี่
ช่วยยิงหลังอยู่
โอ้ยมันลำบากแล้วเกินงั้นขึ้นฝั่งนี้เลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว แม่งใส่นัวกูอยู่นั่นแหละ ใส่นัวกูอยู่นั่นแหละกูไม่ไหวแล้ว
โก้ เอ้า
ไม่ไหวกับแกแล้วนะไอ้ชั่ว
อ้าวไม่หาย
นี่พี่ นี่
อุ้ยไม่โดนว่ะ มันหนีไปแล้ว
ร้อย
ไม่โดนว่ะ
โอ้แต่กระสุนมันเป็นแบบเป็นเส้นแล้วมัน
แป๊บนึงตั้งเป้าก่อน ไม่เครเบอร์ what the fuck
ผมพูดว่าคนไทย
ไม่ไหวแล้วเคเบอร์ว้าว ว้าวทุกดอกเลย
Holy shit
ไปแล้ว
ไม่โดน
เฮ้อ
ทำไมโดนเบาจังวะ27เอง
ใช่หรอมันไกลหรือเปล่าเกี่ยวปะวะ ผมไม่ไหวกับคุณแล้วนะครับคุณจะเกินไปแล้ว โอ้ what the fuck
โอ้
โอ้ what the fuck
เดี๋ยว ไอ้ระเบิด ข้างบนนั่นน่ะ
ผมไม่ไหวแล้วนะครับ
ผมจะอันตีมันแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย150ตัวนึง โอ้ยไฟ โอ้ย น็อกแน่
พี่ไม่ไหวกับน้องๆแล้วนะครับพี่จะขึ้นแล้วนะครับ
ด้านซ้ายมาพี่ ฝั่งนี้มันดันมา
เฮ้ยมันโดดลงมานี่โดดลงมานี่ ร้อนมันร้อน ร้อนจะตั้ง
อ่ะมันลงไปเหรอวะ
หนึ่งนับหนึ่ง
ให้มันลงพี่
โอ้ยหน้าผมตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยมันร้อนมันร้อนมันร้อนอยู่มันร้อนอยู่
ไอตัวร้อนเจ็บไอตัวร้อนเจ็บลงไปข้างล่างแล้ว
ตัวท้ายนี่ตัวท้ายนี่ตัวท้ายนี่ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
พี่มาแล้วน้องก้า โดนไฟกูนั่นแหละเออสวยครับ
เนี่ยพี่ช่วยด้วยเกาะแตก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยโยช่วยโยโอ้หลังยิงหลังยิง
หลังยิงโอ้ my god
ฮะ หลังยิงเหรอ
หลังยิงมันทุกทางกูบอกทุกทาง
มันตีสุดท้ายแล้วตีสุดท้ายแล้ว
มาเด้
มีเลือดใหญ่แล้วพี่
มันอยู่ไหนวะ
ข้างบน
โอ้ยมันปาระเบิดใส่ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับน้องๆ
เฮ้ยมันวิดนะพี่
มันลงข้างล่างตัวหนึ่งมันลงข้างล่างตัวหนึ่งลงไปแล้วลงไปแล้วลงพายุเห็นเปล่า
เห็นพี่ ผมมาแล้ว
โอ้ยลูกซองเจ็บเจ็บมันเจ็บแล้ว
อะไรของมันวะ
บนหัวบนหัว
เจ็บมากบอสโดนไปแล้วชุดใหญ่เออสวย
เอ้ย
ฮิ อ่า อ่า อ่า
You are the Apex Champions.
สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับ